Greenhouse
เป็นโรงเรือนไข่ผำของผม
ครับผม
ทำเป็นคนแรกแบบแนวตั้งระบบปิดแนวตั้ง
ระบบปิดแบบนี้มันดียังไงครับ
มันดีคือเนี่ยเราใช้พื้นที่น้อยใช้น้ำน้อยแมลงเข้ามาไม่ได้
ครับ ครับ อือฮึ
เราจะมีฝนมีเมฆแดดไม่มีเมฆบังแดดก็ใช้ไฟเนี่ยก็ทำการสังเคราะห์แสงสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วเวลาเก็บเราก็ไม่ต้องไปตักลดการสัมผัสอีก
อืม
เราก็ปล่อยลงรางลงระบายน้ำแบบนี้ เขาก็จะมาเก็บลงในถุงกอง แล้วนะ
อ๋อผ่านลงมาปุ๊บมีวาล์วตรงนี้เปิดปุ๊บ
ใช่ ใช่ เก็บลงถุงกองแล้วน้ำก็จะออกมาปั๊มเขาก็จะวนขึ้นไปแล้วเขา
เหลือแค่น้ำเปล่า
ใช่แล้วน้ำเปล่าเขาก็จะดันผำลงมาอีก
โห
วนแบบนี้
ๆไม่ต้องสัมผัสอะไรเลย
ไม่ต้องสัมผัส
ใช้ระบบ
จับถุงออกไปอย่างเดียว
แล้วไฟที่ใช้ในนี้นี่คือใช้ไฟระบบยังไงเอ่ย
เป็นใช้ระบบโซล่าเซลล์
โซลาร์เซลล์
เพราะว่าถ้าใช้ไฟแบบเนี้ยถ้าไม่มีระบบโซล่าเซลล์ช่วยอ่ะมันจะเปลืองไฟ
เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่มันประมาณ10 ชั่วโมงเราปั่นไฟใช้เรามีโซล่าเซลล์
ครับ อือฮึ ครับ
เราทำเองใช้เองก็ใช้น้ำโอนสะอาดเลี้ยงครับไม่มีเชื้อ
อือฮึ
ก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพออกไป อย่างที่บอกว่าเรามีเซ็นเซอร์ฝังไว้อะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็คอย control เครื่องต่างๆพวกนี้ได้นี่ปิดไฟอย่างเงี้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ปิดไฟ
สมมติเราอยู่ข้างนอกเฮ้ยแต่เราได้เวลาแล้วเราต้องปิดไฟแล้วเราก็ปิด
ได้ 10 ชั่วโมงแล้วนี่
ใช่แล้วก็เปิด
ครับผม
แล้วก็เปิดอ๋อ
อย่างเงี้ย สมมติเราจะเก็บแล้วก็เปิดวาล์วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เขาก็จะปล่อยผำลงมาอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะเปิดปั๊ม ดูดน้ำขึ้นไป
ดูดน้ำขึ้นไป
โห
ประมาณนี้
อ๋อ
แทบจะไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไรในโรงเรือนเลยใช่ไหมเนี่ย
สั่งงาน ใช่